ให้ได้รับการศึกษาและมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นขออนุญาตกราบเรียนถึงความเป็นมาของทุนการศึกษาเนื่องจากทูลกระหม่อมหญิงอุบลตนแก่จังหวัดระยองจำนวนหนึ่งร้อยสาม สอง นายภัทรพลทิกุล นายณรงค์เดชศรีมันตะ สิบหก เด็กชายวรวุฒิสมช่วย กรแก้วสุข
ยี่สิบเจ็ด เด็กหญิงพิพัฒน์พิมพ์เผือก สี่สิบ เด็กหญิงวิชยาหานวงศ์ ทวัฒน์กัญญา สี่สิบเจ็ด เด็กหญิงสิริกัญญานาคโชค
นิชากร วิเชียรเจริญ รัตน์น้อยคง เจ็ด
องค์ประธานมูลนิธิคุณพุ่ม ค่าและอยู่ในสังคมอย่างมีความอุบลรัตนราชกัญญา สิริวัฒนาพรรณวดี
และขอเรียนเชิญนางดวงเนตรมณีจำนงตัว
ที่ทรงเห็นความจำเป็นและความต้องต่างๆให้สามารถอยู่ร่วมกับคนปกติ